สวัสดีครับ วันนี้ครูเดช SD นะครับ จะมา แนะนำการใช้ เว็บเว็บไซต์นะครับ Crossword Lab นะครับ ในการทำเกม แบบง่ายๆนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ไปที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ลงไปนะครับ crossword lab dot com นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ นะครับ title ของ crossword นะครับ ที่ช่องที่สองนี้ก็ใส่คำตอบและก็ คำถาม นะครับ ด้านด้านนี้ก็จะเป็นคำตอบด้านขวามือก็จะเป็นความหมายนะครับของแต่ละคำนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะสร้าง crossword ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างนะครับ ก็จะ เป็นตาราง นะครับ สามารถทำเป็นเกมนะครับให้เด็กเล่นได้นะครับ แล้วก็ save นะครับ save ลอง save นะครับ กดที่ save นะครับ ก็จะขึ้น แบบที่เขาให้มาเลยนะครับตอนนี้นะครับ นะครับเอาไว้ ทดสอบกับนักเรียนนะครับ เป็นการสรุปหรือนำเข้าสู่บทเรียนก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สื่อ การสอนง่ายๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม